สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน สบายดีกันไหมเอ่ย อ่ะเรามาทำแรนดอมกันดีกว่าเนาะ เรามาทำแรนดอม เอาเป็นเสน่ห์เอาเป็นเอาเป็นความน่ารักดีกว่าเนาะวันนี้เนาะ ความน่ารักของคุณ แบบไหนที่เขา ชื่นชมและชอบเป็นพิเศษ โอเคไหม <laughs> โอเค ไปดูกันเลยเนาะเรียจะเปิดไพ่แล้วก็พูดทีเดียวเลยเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เลยาด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ เข้ามารับชม รับฟัง เพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นก็พอนะ อย่านำเอาการพยากรณ์และการอ่านไพ่ของระยะไป ตัดสินใจใดๆทั้งนั้นนะ รับเอาแต่พลังงานดีๆกลับไปก็พอนะคะ ความน่ารักของคุณ มีสิ่งไหนบ้างที่เขา ชอบเป็นพิเศษค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายผู้เอ่อเพศ ที่สาม หรือเป็นแบบผู้อ่านก็เข้ามา รับชมรับฟังได้นะคะ เข้ามาเป็นกำลังใจกันได้นะแปดดาบ สิ่งที่คนคนนั้นเขามองมาแล้วเขาชอบความน่ารักของคุณ อ่ะก่อนก่อนอื่นหมดเรามาดูอ่า ธาตุราศีก่อนเนาะ ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน ธาตุลมมิถุนตุลกุม อ่าราศีตุล ธาตุดินพฤษภกันมังกรแล้วก็ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู มาหมดเลยเนาะ มีราศีตุลเนาะ ที่เด่นๆเนาะ ความน่ารักของคุณของเพื่อนๆพี่ๆที่ใครคนนั้นเขา เขาชอบเป็นพิเศษก็คือความ มีหลากหลายมากเลยนะแต่ว่าจุดเด่นๆนะ มันจะเป็นแบบออกประมาณนี้นะ จุดเด่นๆมันจะมีถ้วยเนาะส่วนมากจะเป็นถ้วย หกถ้วย King of Cups แล้วก็ เก้าถ้วยอะไรประมาณนี้นะอืม ความน่ารักของเพื่อนๆก็คือ เพื่อนๆอ่ะเป็นคนที่ มีมีความเป็นเด็กนะ มีความเป็นเด็กในตัวแล้วก็ เป็นคนที่มี มี energy บวกๆเนาะ แล้วก็เป็นคนมีเสน่ห์มาก เก้าถ้วย ถ้าเป็นผู้ชายก็คือเป็นผู้ชายที่หล่อ เสน่ห์แรงเป็นผู้หญิงก็เป็นผู้หญิงที่สวย เสน่ห์แรง เป็นคนโสดด้วยนะเนี่ย เขาชอบ ความน่ารักของคุณที่เขาชอบมากที่สุดก็คือความใจดีความใจดีมีน้ำใจเนาะ เป็น King of Cups อะไรเนี่ย แล้วก็ไพ่ใบนี้ด้วยเนี่ย The World นะ เนาะแต่ ถ้าเขาให้เขาชอบเขาชอบหมดเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นคุณ ที่เป็นเพื่อนๆพี่ๆเนาะเขาก็ชอบหมด The World เนาะ แล้วเขาก็ชอบแบบ อาจจะมีมุมเป็นเด็กแล้วก็มีมุมเป็นผู้ใหญ่เนาะ เนี่ย มุมเป็นเด็กก็จะเป็นแบบ balance เนาะ เออ balance ชีวิตได้ดีแบบ balance การใช้ชีวิตของเราเนี่ยได้ดีถ้ามีความเป็นผู้ใหญ่ก็คือ เป็นคนที่รักความยุติธรรมเนาะ แล้วก็เป็น เป็นคน เป็นคนเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวเนาะ กล้าพูดกล้าตัดสินใจแล้วก็แบบ ใช้เหตุและผลนะเออ เป็นแบบ เป็น energy ที่โตแล้วเนาะโตเป็นผู้ใหญ่มีความมั่นคง มั่งคั่ง แล้วก็ เป็นคนที่ เป็นคนที่ฉลาดเนาะ ฉลาดเฉลียว เป็นคนอบอุ่น จิตใจดี เนี่ยแล้วก็ เป็นคนที่ลึกลับอืม แบบเจ็ดดาบก็คือลึกลับแบบไม่ค่อยเปิดเผยเนาะไม่ค่อยไม่ค่อยเปิดเผย ตัวตนที่แท้จริงออกมาอะไรเงี้ย เนี่ยแอบซ่อนอะไรไว้ข้างในก็คือ ถ้าเป็นอะไร ปัญหาอะไรหนักๆนะเพื่อนๆพี่ๆก็จะแอบซ่อนเก็บซ่อนเอาไว้แล้วก็เนี่ยไม่ไม่บอกให้เขารู้อืม หรือหรืออีกอย่างหนึ่งก็ เขาอาจ จะรู้ก็เป็นได้เนาะ เพื่อนๆพี่ๆถึงว่าเพื่อนๆพี่ๆจะเป็น คนที่มี energy บวกๆหรือว่า พลังบวกๆเนาะเป็นคนที่ใจดีเนาะ เนี่ย เออ แล้วก็สื่อสาร เจรจานะเก่ง แต่พี่ๆเพื่อนๆ ก็แอบซ่อน ปัญหาใหญ่ๆไว้ข้างในนะไม่บอกเขานะ อันนี้เขาจะรู้ไม่รู้ก็ บางทีเขาอาจจะรู้เนาะแต่เขาก็ไม่ค่อยพูดไม่ไม่ได้ถามอะไรประมาณนั้นอะ เออเพื่อนเพื่อนพี่ๆก็จะเป็นคนประมาณนั้น มีปัญหาหนักๆใหญ่ๆก็คือจะเก็บไว้คนเดียวไม่ไม่ค่อยบอกใครอะไรประมาณเนี้ยเนี่ย ปิดหูปิดตาแบบ ฉันจะแก้คนเดียวอะไรประมาณนั้นนะเนาะ เออ ถ้าปัญหาอะไรแบบ มันดูหนักดูแย่ เราก็ สามารถแบบ หาที่ปรึกษาได้ คนที่อยู่รอบข้างเรามองไปดูว่าเออคนไหนที่ สนิทกับเราบ้างเออไม่ว่าจะเป็นรุ่นพี่หรือหรือว่า เป็นเพื่อนๆที่ทำงานนะ เราก็ สามารถระบายหรือว่าพูด ให้เขาฟังได้ ถ้าเราเก็บกดอะไรนานๆมันก็ไม่ค่อยดีต่อ สุขภาพจิตสุขภาพใจของเราเนาะ เออ อ่ะมาเข้าเรื่องดีกว่าสรุปก็คือ ความน่ารักอะไรของเพื่อนๆพี่ๆที่ แฟนของเพื่อนๆพี่ๆนะเขาชอบเนาะ เวลาเขามองเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นแฟนเป็นเพื่อนก็ได้ อันดับแรกเลยก็คือ ความน่ารักนะ ความจิตใจดี เป็นคนที่เพื่อนๆเป็นคนที่มีจิตใจ งดงามเนาะจิตใจดีมีเมตตา ออกอันอบอ้อมอารีเนาะ แบบ มีจิตใจที่อ่อนโยนประมาณนั้นอะเนี่ยชอบช่วยเหลือชอบแบ่งปันชอบเป็นผู้ให้อะไรนี้เนาะ แล้วก็เป็นคนที่ เป็นคนที่ โตเป็นผู้ใหญ่เออ รักความยุติธรรมอะไรเนี่ยเออมีความเด็ดขาดเด็ดเดี่ยว เออใช้เหตุใช้ผลมีสติปัญญาเนาะ มีความฉลาดแล้วก็ balance ชีวิตในการใช้ชีวิตได้ดี พูด คุยเจรจาสื่อสารเก่งอะไรประมาณนี้ แต่ว่าอีกมุมหนึ่ง เขาก็มองเพื่อนๆว่า เป็นเพื่อนๆเป็นคนที่มีความลับเออมีปัญหาอะไรหนักๆนะไม่ค่อยพูดนะไม่ค่อยแบบ แสดงออกให้คนรอบข้างหรือว่าให้เขาได้เห็นเนาะ เพื่อนก็จะเก็บกดเอาไว้เนี่ย ถ้าเราเก็บไว้นานๆน่ะ มันอาจจะไม่ดีต่อใจต่อสุขภาพจิตสุขภาพใจเรา มันก็จะส่งผลต่อร่างกายเราก็เป็นได้นะเพื่อนๆนะ โอเคสำหรับ วันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ สุขกายสุขใจ เอ่อ สุขสมหวัง ทุกเรื่อง สมปรารถนาเป็นเพื่อนพี่ๆที่หวังไว้นะมีความสุขเยอะๆนะคะ บายสวัสดีค่ะค่อยเจอกันนะ เลิฟๆ